มาครับพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย GoldenSpin มาแล้วมาไวกว่าที่คิด ทุกทีจะมา วันที่ 7 วันที่ 8 อะไรอย่างนี้ คราวนี้มาวันที่ 6 มาไวกว่า 1 วันก็ดีเลยสำหรับสาวก GoldenSpin ก็ได้กดกันนะครับ ก็ เหมือนเดิมอยู่แล้วเหมาเนาะ สองกระดานเวล1ก็ของประมาณนี้แล้วกันนะครับ CCH 150บวก5ก็ไม่ค่อยเท่าไหร่วะเอาตังค์แล้วก็เอาไปลุ้นบวก8ดีกว่านะครับเวล2ก็ขอประมาณนี้แล้วกันเอาตังค์ไปด้วยแล้วก็ลุ้น8เอาแบบ stat เยอะลุ้น8แล้วกัน ก็เราคิดไว้เรียบร้อยนะครับ นี่เลย spin เวล1เอาตังค์มาด้วยนะเหมาหมดเวล1ได้ตังค์2.8 ล้าน เวล2เอาตังค์มาด้วยเหมาเวล2หมดได้ตังค์6.7 ล้าน นะครับแล้วก็รวมกัน2เลเวลเนี่ยได้ตังค์9.5 ล้านแล้ว เหมา2เวลตังค์9.5 ล้านนะครับ ถือว่าก็เกือบ10 ล้านอ่ะเท่าแพ็ค4,000อ่ะประมาณนั้น อ่ะไปเดี๋ยวเปิดเลย เหมาไปเลยแล้วกัน ว่ายมันมีเอฟเฟกต์ป่ะครับผมมีเอฟเฟกต์ เอาไม่มีนี่หว่ากดไปก็ไม่เห็นมีอะไรเลย โอเคอ่ะไปเวล2ไปอีกเซตหนึ่ง ไปเลยเหมาเลยไม่ต้องคิดอะไรเยอะเหมาได้ลดเปอร์เซ็นต์ไง วายโอเควายไหม2 ที spin กด2 ทีเท่านั้น รับของมัน โอเคประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดูข้างในเกมกันได้อะไรไปดูกันไปการ์ดตังอ่ะอย่างที่บอกกันเมื่อกี้ ได้เท่าไหร่นะ9.5 ล้านป่ะ ตามที่เราคิดไว้9577นะครับ9.5 ล้านประมาณนั้น114บวก5เริ่มด้วยบวก5ก่อน TS ก็ได้ CH ก็ดี No 7ก็โอเค ตัวดีๆทั้งนั้นเฮ้ย TS อันนี้ TS กระตุกขนาดนี้ โปรตุเกส ST ดิโอโก้คอต้าบวก5ป่ะ มาทำถั่วอะไรบวก3เวน115บวก5ก็คือ121ขั้นต่ำ121ตัวแพงไหม ไปดูกัน ขั้นต่ำ121นะใบนี้ กระตุกงี้ TS อีกแล้วอ่ะ โอ้ TS อีกแล้ววะใครวะ สเปน กลางลุกใครวะ ใครอะ ใครวะ ลิคิวพิวลิอะไรวะมันอ่านชื่ออะไรวะ <laughs> อันนี้บาซ่าเก่าปะ500,000อ่ะเลท38กันก่อนมีใบ110ด้วย3 ถึง 8ต้องเปิดลวด3ใบนี้ ป่ะขอให้โชคดี บอกตัวเองเนี่ยขอให้คุ้มมั่ง38มาได้อะไร ไอ้ดีซี อังกฤษ CB แคมเบลเฟอร์ดินานด์ได้ไหม เลดลี่คิงมึงเอาแหวกเลย7ซะด้วย โอ้โหที่เหลือ5กับ4 106 68ไปใบหนึ่งอันนี้กูดูทรงก็ไม่น่าจะลั่นปะ ได้ไหม เฮ้ยฮาร์ดเวิร์กโอ้โห ฮอลแลนด์ CB เฮ้ยฟันไดได้ปะ เฮ้ยฟันเดฟเฟนขอแป้นหน่อยล้านหนึ่ง600,000ก็ไม่แย่ก็ไม่แย่600,000อ่ะฟันเดฟเฟน107 UTMDL EP จะลั่นไหมไปดูกันไป EP ซะด้วยดิเสียววะ
ใจ
โอ้
ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
บลาส
ตัวเองท่านผู้เจริญซึ่งมากไปด้วยปัญญา
108 2ใบนี้แล้วกันนะ มาหน่อยดิ ไป เอาลั่นๆมาหน่อยเร็ว เร็วเร็วจะคุ้มกับเอ็มอย่างเดียวก็ไม่ได้เฮ้ยดีซี ใครวะ โอ้โหไอ้เหี้ยโคแมนพ่อมึง8ปะนะโอ้8ก็500,000เอง โอ้โห นูเบลบวก6 500,000ในเมื่อไม่ตอบโจทย์ขอญาต รวดเลย นะครับ4ใบนี้68กับ58ไม่ไหวละ พร้อมแล้วครับผม3 2 1ไป ในเมื่อไม่ไหวเลทมันไม่ได้ต้องรวดให้มันจบๆกันไป ไม่มาหน่อยขอสัก10 ล้านสักตัววะ เจนเอ็มวะ โรบาโต้คาร์ลอสเท่าไหร่อ่ะ8ปะ4 ล้านคาร์ลอสแพงสุด <laughs> คาร์ลอสแพงสุด คาร์ลอสแพงสุด และตัวอื่นก็6 6 6 6 ตอง 6ด้วย การ์ดตังก็อย่างที่รู้กันประมาณ9.5 ล้าน โอ้ย10 ล้านก็เพิ่มเหมือนมีเศษจากเขานิดนึงมั้ง10 ล้านอ๋อเรากดเพิ่มไปหน่อยนี่หว่าเราเหลือ10 ล้าน อ่ะลุ้นบวก5ก่อน114กับ115บวก5รวดไปน่าจะคุ้ม มาครับ PS อีกแล้วกระตุกอย่างนี้ ขอตัวแพงๆได้ปะ เดนมาร์ก ไอฮูมันอะฮูจูมันอะไรนั่นอะเท่าไหร่5ปะ500,000 มอร์เทนฮูมันที่จะย้ายมาแมนยูอุ้ยบวก5 2ตัวเลยวะ ไอประตูยูยี่เอ้ยรวมกันล้านหนึ่งครับได้อยู่สองใบนี้ล้านหนึ่ง105บวก8 FC ยูเว่ CC มันเสี่ยวได้ตัว120อะ CC อะ มันไม่ค่อยแพงไง เดนมาร์กนั่นไงลิทมาเน่น เห็นปะ120ไป300,000เห็นปะ เสี่ยวได้อย่างนี้นี่แหละ ที่ไม่เอาแบบนี้เพราะกูเสี่ยวใบนี้นี่แหละ เปิดทีละใบได้ไหม38อ่ะ หารวดเลย2ใบ38รวดเลยเบิ้ลไปเลย3ถึง8มาดูกัน โอ้โห ยอริส6โพเซน4พ่อมึง อ่ะแบบ ทีละหนึ่งบ้างทีละหนึ่งบ้าง อันนี้108 38ทีละหนึ่งใบดูดิเลทเปลี่ยนไหม เฮ้ยฮาร์ดเวิร์กไฟ เดนมาร์ก อย่าบอกนะไอตัวเดิมเอ้าไม่ใช่ใครวะฮอยเบียร์ อุ้ย2 ล้าน108 38ฮอยเบียร์ว่ะ2 ล้าน เฮ้ยดีเฉย38ทีละใบ อ่ะใบต่อไปเฮ้ยดีเฉยเลยวะ38แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย แต่เมื่อกี้ได้อยู่2 ล้านอ่ะตัวหนึ่งโอเคอยู่ เมื่อกี้2 ล้านมาละ ต่อไปไปใบนี้68ทีละใบบ้าง อยู่ดีก็เลทดีเฉยเลยเมื่อกี้ โอ้โห ลากิติน6โอ้โห เลทดีกว่านี้บ้างได้ไหมเนี่ย แต่เมื่อกี้2 ล้านก็ไม่แย่เฮ้ยฮาร์ดเวิร์ก ใครวะ ใครวะ8ปะ อ๋อพอร์ตอ๋อ ออสเตรีย RB พอร์ต 500,000อ่ะไม่แย่ไม่แย่เท่าไหร่600,000 68 UTMDL EP ทีละใบไปเลททีละใบกำลังมา เฮ้ย UT ฝรั่งเศส โอ้ไอตัวนั้นอ่ะไม่แพง ไอ้ปลาอีกแล้ว อวยจะ8ก็ไม่8 58ไป 5 ถึง 8ได้อะไร เฮ้ย MDL ไฟ บราซิล ST โอ้โห เดียโก้คาร์ลอส8ปะ6พ่อมึง6 108 FC ยูเว่24 NRDC 68ไป เลทได้ไหมเนี่ย ไอ DC อังกฤษ CB เฟอร์ดินานด์แคมเบลเฟอร์ดินานด์แคมเบลเฟอร์ดินานด์แคมเบลคิงอีกแล้ว ไอตัวนี้มันตัวล็อกเลยนะเว้ย ตัวนี้มันตัวล็อกเลยนะเว้ย คือเฟอร์ดินานด์แคมเบลแม่งแพงกว่านี้มันให้คิงมาเท่าไหร่เลย500,000 108 68ลั่นๆยังไม่เห็นเลยนะยังไม่มีลั่นๆไหมเห็นเลย ไอ DC แกวะ เบลเยียม ดิสเมอร์เทนหนอ8ปะ อุ้ย125 ล้านเดียวเอง125 ล้านหนึ่ง125 ล้านหนึ่ง107 บวก 8ไปขอลั่นๆหน่อยดิ การันตี8เอาการันตี8มาแล้วเนี่ย DC มาอีกแล้ว อาราบาไม่ใช่โอ้โหไอ้บิทเมอร์ไอ้ตัวนั้นไอ้ใช่ป่าวะ ทิมเมล โอ้เอาการันตีก็ไม่ต่างเลย เอาการันตีก็ไม่ต่างเลย ไป2ใบท้ายไปกดไป ไปกดเลย การันตีก็ไม่ต่างกันเลยไป ไปไกลส้นตีน UT ปะ ฝรั่งเศส ไอ้ปลาดอีกแล้วเหรอ111ได้ใครอะ คาร์ลอส6
Upside down.